อ่า เอาไหม
Are you ready?
แล้ว
ไปเลยนะคะ
คุณหมอคุณหมอขาวันนี้กับ
กับคู่นี้เออเป็น
เป็นยังไงบ้าง
ยากไหมคะ
การ
อ๋อ ความยากง่ายเหรอคะก็
อืม
มีความยากซ่อนอยู่ <laughs> ใช่ค่ะก็จริงๆตอนแรกเหมือนเหมือนจะไม่ยากเนาะเหมือนกับว่าอ่าเคยตั้งครรภ์เองได้ค่ะแต่ก็มีปัญหาเรื่องอาจจะแบบมีความไม่สมบูรณ์ของของน้องอยู่บ้างก็เลยไม่สามารถที่จะแบบไปต่อได้ตามธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่า
อืม
ก็เลยมาตรวจหาสาเหตุกันว่าเอ้ยตกตกลงมันเกิดอะไรขึ้นทำไมแบบว่าไม่สามารถตั้งครรภ์เองได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่า ก็อาจจะแบบมี มีปัญหาเรื่องของความไม่แข็งแรงตัวอ่อนซ่อนอยู่อ่าแล้วหลังจากนั้นเราก็เลยมาตรวจเจอปัญหาเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่องของของพาหะของเรื่องโรคทางพันธุกรรมนิดหน่อย
อืม
ปัญหาหลักๆของพี่ของคุณนี่คือเกิดจากอะไรครับพี่
ก็อ่าหมายว่าน่าจะเกิดจากเรื่องของของอาจจะคุณภาพเรื่องของไข่ด้วยจริงๆอาจจะไข่เยอะค่ะแต่อาจจะมีเรื่องของปัญหาคุณภาพไม่ค่อยดีอ่าก็เลยทำให้ตัวอ่อนอาจจะไม่ค่อยสมบูรณ์อ่าฝังตัวได้มดลูกโอเคแต่พอน้องไม่ค่อยสมบูรณ์ก็เลยไม่ไปต่อตามธรรมชาติอ่าเขาก็จะยุติตัวเองไป
อืม อืม
แต่ว่าทีนี้ที่จะต้องแบบทำเพิ่มเติมหลังจากที่เราตรวจปัญหาเจอก็คือเรื่องของพาหะอ่าทาลัสซีเมียค่ะอ่าก็เลยทำให้รู้ว่ามีปัญหาตรงเนี้ยเพิ่มที่ต้องตรวจละเอียดมากกว่าคนอื่น
อืม ทำไมถึงเลือกมาปรึกษาคุณหมอ
ก่อนจะ
อ๋อ ก็พอดีเออ เพื่อน คนนี้ค่ะ
เพื่อนคนนี้
เพื่อนคนนี้ค่ะเขา
พูดพูดชื่อได้เลยครับพูดชื่อได้เลย
เออพี่ที่ไปกับพี่นิวอะค่ะ
อ่า
ใช่เขาก็มาทำที่นี่ใช่ไหมคะเราก็แนะนำมาว่าเอ้ยที่นี่แบบดีนะอะไรเงี้ยเราก็เลย
อืม อืมพอได้มาปรึกษาคุณหมอแล้วเป็นไงบ้าง
ก็สบายใจค่ะเพราะว่าก็ฝากทุกอย่างไว้กับคุณหมอเลย <laughs> เราก็ไม่ต้องคิดอะไรมาก
ไม่ไม่กดดันเลย
กว่าจะสำเร็จใช้เวลานานไหมคะ
จริงๆต้องถือว่าตอนแรกพอเจอปัญหาก็แอบกังวลนิดหน่อยเพราะไม่ไม่ได้คิดว่าจะแบบเอ้ยมีโรคอื่นซ่อนอยู่อะไรเงี้ยค่ะแต่ก็ ยังโชคดีที่ทุกอย่างผ่านไปได้ตาม step ค่อนข้าง smooth เลยค่ะแต่ก็ใช้เวลาอยู่กันเกือบปีเนาะ
ใช่
ประมาณเกือบเกือบเกือบปีค่ะที่แบบว่าเริ่มต้นตรวจคัดกรองอ่ามีการเข้า process กระตุ้นไข่เช็คผนังมดลูกแล้วก็ย้ายตัวอ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ทุกครั้งที่ทุก step ก็คือเราเราเราได้เราได้ได้ผลดีตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะย้ายตัวอ่อนครั้งแรกก็ก็สำเร็จ
ในเคสนี้ถือว่าแบบว่า ยากไหมคะหรือว่า
ยากสุดเลยไหมคะ
ยากกลางๆ <laughs> ยากกลางๆยังมีสุดกว่านี้ได้
แสดงว่ามียากกว่านี้
<laughs> ยากกลางๆยากกลางๆใช่ค่ะ
ก็แสดงว่าถ้าใครแบบว่ามีกังความกังวลหรืออะไรอย่างนี้ก็อาจจะแบบเข้ามาปรึกษาคุณหมอได้เลย
ใช่ค่ะก็จริงๆอ่าหลายๆคู่จะมีปัญหาไม่เหมือนกันอ่าอย่างอาจจะเห็นว่าเอ้ยบางคนอาจจะคิดว่าต้องมีลูกลูกยากเพราะอายุเยอะเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆอาจจะมีปัญหาอื่นซ่อนอยู่เพราะอย่างจริงเนยก็ถือว่ายังอยู่ในช่วงวัยที่ไม่ได้อายุเยอะมากแต่ว่าพอมีปัญหาอย่างอื่นซ่อนอยู่ที่เขาไม่เคยรู้ก็เลยทำให้เอ้ยเขาเขาท้องเองยากอ่าแต่พอเรามาตรวจเจอเราแก้ไขตรงจุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ง่ายขึ้น
อยากให้คุณหมอฝาก
ค่ะ
สำหรับใครที่อยากกังวลเรื่องนี้หรือว่าอยากมีลูกยากให้ปรึกษาอะไรยังไงบ้าง
อ่าโอเคค่ะก็อย่างที่อย่างที่กล่าวไปอะค่ะว่าอ่าหลายๆคู่อาจจะไม่เคยคิดมาก่อนว่าเรามีลูกยากแต่ถ้าเกิดว่าคู่ไหนที่เริ่มคิดว่าโอเคเราแต่งงานแล้วเรามี plan ที่อยากมีน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากจะให้เข้ามาปรึกษากันตั้งแต่เนิ่นๆเลยเพื่อที่จะได้วางแผนกันถูกว่าเอ๊ะผู้ชายมีปัญหาอะไรไหมผู้หญิงมีปัญหาอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่จะได้อ่าเตรียมเตรียมตั้งแต่เนิ่นๆถ้าคู่ที่ไม่มีปัญหาอะไรอาจจะรอก่อนได้แต่ถ้าคู่ที่มีปัญหาจะได้รู้เลยว่าเราควรจะวางแผนยังไงต่ออะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าอาจจะมีปัญหาซ่อนอยู่แบบที่ไม่เคยรู้มาก่อนก็เป็นได้ค่ะจะได้ไม่ไม่เสียเวลาปล่อยเวลาให้ล่วงเลยไปแล้วก็พอเราเริ่มอายุมากขึ้นก็จะมีมีความยากตรงนั้นตามมาค่ะใครที่สนใจก็เข้ามาพูดคุยกันที่ GFC ก่อนได้เลยนะคะ
ขอบคุณคุณหมอครับ
โอเคค่ะค่ะค่ะ
เดี๋ยวคุณหมอ insert นิดนึงค่ะเดี๋ยวคุณหมอ insert
ขอกล้องหน่อยครับ สวัสดีครับคุณหมอครับ
โอเคครับ
ได้ค่ะ
โอเคครับมองกล้องนะครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม